อ่า สำหรับวิดีโอนี้ จะสอน การทำ ธีมสำหรับเว็บไซต์นะฮะ ธีมที่ใช้ก็จะเป็นธีมของ Bootstrap นะฮะ แล้วก็จะใช้ร่วมกับ ซี ไอ Framework นะฮะ อ่า ขั้นตอนแรก ให้ทำการ search ว่า Template Bootstrap ห้า ฟรีนะฮะ ในที่นี้เราจะเลือกที่ธีม Wagon นะฮะ ให้ทุกคนคลิกเข้ามา ก็เข้ามาเข้ามาในธีม Wagon ก็ จะเข้ามาที่ Framework Bootstrap ห้า เลยนะฮะ ขั้นตอนต่อมาก็ให้คลิกที่ฟรี จากนั้นก็ให้ เรียกว่าเรา อาชอบธีมแนวไหนนะฮะ ในที่นี้เดี๋ยวจะขอเลือกเป็นธีม Property นะฮะ แล้วก็ให้ทำการคลิก แล้วก็ลองคลิก Preview ดูนะฮะ หน้าตาธีมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จากนั้นก็ให้กลับมาที่ ธีม Wagon นะคะ ก็ให้ทำการกดดาวน์โหลด แล้วก็ให้คลิก Open ขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราก็ได้ธีม Wagon มาแล้วนะฮะ หลังจากที่ว่าดาวน์โหลดธีมมาเรียบร้อยแล้วก็ ให้เข้ามาที่ตรงแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็เข้ามาที่ตรง แมม แล้วก็เข้ามาที่ htdocs นะคะ แล้วก็เลือกที่ Folder Project เรานะคะ ในที่นี้ก็จะเป็น Company นะคะ ในที่นี้ก็จะมีตัวอย่างเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์สอง ที่ใช้ตัว ซี ไอ Framework ทำนะคะ จากนั้นก็ให้ทำการ อ่า Copy เว็บไซต์สองมานะคะ แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็น อ่า เว็บไซต์สาม อ่า ในที่นี้คือว่าเรามีโครงของ ซี ไอ ที่ทำมาอยู่แล้วนะคะ
ใครจะคิดว่าเป็นปัญหาคือว่า เราไม่มีที่เก็บแล้ว
จากนั้นก็ให้เข้ามาที่ วี เอส Code นะคะ ดับเบิลคลิกเข้ามานะคะ
อันตราย
เราเรียกครูฝึกดีไหม
ไม่ผมเอาอยู่ เก็บไว้
จากนั้นก็ให้กด new อ่า new window นะฮะ แล้วก็เลือก open folder นะฮะ
เจบีมีรถคันใหม่
คุณขึ้นเงินให้เขาเหรอ
ก็ให้เข้ามาที่แอปพลิเคชัน
เธออายุสิบห้าเอง ใหญ่จังบอกแล้วว่าใหญ่อะนี่จริงเหรอ
แล้วก็เข้ามาที่ แมม นะฮะ
บ้า
แล้วก็เข้ามาที่ htdocs นะฮะ มาที่ Company แล้วก็เว็บไซต์สามนะฮะ
ผมจะพูดตามตรงนะ ผมโกหกไม่ได้ ผมขโมยจากโรงเก็บ
ขั้นตอนต่อมาก็เช็คที่ แมม นะฮะ ว่า ได้ทำการ
แล้วเจอเงินอยู่
กดปุ่ม Start แล้วหรือยัง ในที่นี้ก็ได้ทำการกดปุ่ม Start แล้วนะฮะ จากนั้นให้กด เบราว์เซอร์ขึ้นมานะฮะ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วก็เข้ามาที่ localhost นะฮะ มาที่ Company นะฮะ แล้วก็มาที่เว็บไซต์สาม อันนี้คือเป็น ธีมของเว็บไซต์สองนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นธีมของเว็บไซต์สามกัน ก็โครงสร้างของ ซี ไอ Framework เวอร์ชันสาม ก็จะ มีโฟลเดอร์ Application Asset Asset ก็เก็บพวก ซี เอส เอส Image เจ เอส แล้วก็มีโฟลเดอร์ System Upload ก็รูปภาพนะฮะ ส่วนใน Application ในโฟลเดอร์ Application ก็จะมี Cache Config Controller ก็
เราสลัดเขาไม่ไหว
Model Module นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้
เขาบินเร็ว
อ่า ขั้นตอนต่อมาก็ให้เราดูที่ตรง config นะฮะ แล้วก็เลือกที่ config dot php อ่า ตรง base ยู อาร์ แอล ให้เปลี่ยนเป็น สาม นะฮะ จากนั้นก็ลองมาเทสหน้าเว็บกันใหม่นะฮะ อืม เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ สิ่งที่สิ่งที่ทำธีมก็สิ่งที่เช็คเบื้องต้นก็จะมี อ่า folder config นะฮะ แล้วก็ตรง asset asset ก็เก็บพวก ซี เอส เอส image เจ เอส อ่า ที่เป็นของธีมนะฮะ แล้วก็ folder view view แล้วก็ folder frontend ใน folder frontend ก็จะเก็บเป็น master template ของธีมหลักของหน้าเว็บเราเลยนะฮะ ส่วนโมดูลก็เป็นโฟลเดอร์ยิบย่อยของแต่ละเมนูนะฮะ ลอง refresh มาอีกรอบนึงนะฮะ
ช่วยกันดำเนินการตามที่คุณขอ
พอดีเว็บเป็น ซี ไอ เวอร์ชันสาม โอเค จากนั้นก็ให้มาที่ อ่า ตรงดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็
คุณมีใครของผมล่ะ โอ้ไม่ไม่เราใช้ห้องนี้กับลูกค้า
ตอนนี้เราก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ของ Property แล้วนะฮะ
เราให้ห้องเรา
สิ่งที่เราต้องทำ Copy ซี เอส เอส อ่า Font
อสังหาริมทรัพย์และการลงทุนอาร์คันซอ
Image เจ เอส แล้วก็ แซป นะฮะ Favicon ด้วยนะฮะ ทำการ Copy มานะฮะ
ธนาคารวีน่าสเปซ
แล้วก็มาที่
ธนาคารพาณิชย์อาร์คันซอ
Application แหม่ม htdoc แล้วก็ folder company นะฮะ มาที่เว็บไซต์สาม เข้ามาที่ Asset นะฮะ แล้วก็ folder frontend ทั้งหมดนี้ก็ให้ทำการลบออกนะฮะ ก็วางที่ Copy มาเมื่อกี้ แล้วก็มาดูที่ใน วี เอส Code นะฮะ ตอนนี้ใน Asset เราก็เปลี่ยนตามที่เราได้วางโฟลเดอร์ไปเมื่อกี้แล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เข้ามาที่ Folder View นะฮะ Application View แล้วก็มาที่ Dashboard นะฮะ Dashboard ก็จะเป็นโครง เอช ที เอ็ม แอล ของเรานะฮะ หลักๆก็จะมีพวก ซี เอส เอส แล้วก็ Body แล้วก็ เจ เอส นะฮะ ในในไฟล์นี้ก็จะแยกออกมาเป็น สาม ส่วนก็จะมีตัว header แล้วก็ content แล้วก็ footer content นี้มาจากในส่วนของ library นะคะ ใน library เราก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า template dot พี เอช พี นะฮะ ก็เป็น class template โดยเราจะเซต template เป็นชื่อว่า content นะฮะ content ที่อยู่ในไฟล์โหลดเราก็สามารถเอามาใช้ที่หน้า dashboard ของเราได้เลยนะฮะ ส่วน template ที่เราจะเรียกใช้
ใช้ยาสีฟันสมุนไพร
อ่า เป็น เป็นหน้าหลักเลยก็เราต้องเข้ามาดูที่ตรงโมเดลนะฮะ แล้วก็มาที่ Welcome แล้วก็คลิกดูที่ Controller นะฮะ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาที่ Welcome ใน Welcome ก็มันเป็นโครงของ ซี ไอ ที่ใช้รูปแบบแบบ เอช เอ็ม วี ซี นะฮะ ขั้นตอนการโหลด template จาก class template ก็ตามตัวอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ template load ตามด้วย path ของ template เรา แล้วก็ชื่อไฟล์ก็คือชื่อไฟล์ view ของเรานะฮะ แล้วก็ Data ที่เราจะส่งไปแสดงหน้าเว็บ เราเลยเรียกใช้ตัว content นี้ได้เลยค่ะ ก็ตามตัวอย่างที่ที่ทำให้ดู เดี๋ยวเราลอง refresh อีกรอบหนึ่งนะคะ สร้าง template เนี่ยตอนนี้ก็เข้ามาได้แล้วนะฮะ เพราะว่าเราได้เปลี่ยนโครง ในส่วนของ อ่า Folder Asset ก็จะเป็นพวก ซี เอส เอส JavaScript พวกนี้นะฮะ จากนั้นให้เราเข้ามาที่ อ่า เทมเพลตที่เราดาวน์โหลดมานะฮะ จากนั้นก็ให้เข้ามาที่ไฟล์ index นะฮะ แล้วก็จับลาก มา จับลากไฟล์ไปที่ วี เอส Code นะฮะ
สาวเก่งแล้วผมล่ะเก่งเหมือนกันไหม
จับลากมาที่ วี เอส Code นะฮะ
สามคุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพูเซรั่มและน้ำหอม ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน
ขั้นตอนนี้ก็
three in one
สิ่งที่ Copy มาก็ ลิงก์ของ ซี เอส เอส นะฮะ แล้วก็มาที่ Dashboard นะฮะ ก็วางนะฮะ มีอะไรอีก Copy มานะฮะ จากนั้นก็ กำหนด path เป็น base ยู อาร์ แอล นะฮะ
มีเครื่องบินชนกันในลุยเซียนาพร้อมโคเคนสองร้อยกิโล
อันนี้คือจะทำให้ดู
สองร้อย
แค่หน้า
ยิงได้
อ่า หน้าแรกคือหน้า index นะฮะ
น่าสนใจ
วางไปก่อนได้เลยนะฮะ Copy มาแทนที่นะฮะ
ผมไม่ใช่คนเดียวที่มีปัญหากับ ดี อี เอ ต้องขอบคุณวิธีจัดการปัญหาของปาโบลเอสโคบาร์แก๊งของเขาถูกเตะออกจากโคลอมเบีย ที่เดียวที่ ดี อี เอ แตะต้องไม่ได้ แน่นอน นิคารากัว
จากนั้นก็ Copy ส่วนของ อ่า ซี เอส เอส มานะฮะ แถวนี้ขอบ ส่วนนี้ก็ Copy มาเลยนะฮะ over over layer นะ อันนี้ก็น่าจะ Copy มาด้วย แล้วก็มาที่ dashboard นะฮะ ส่วนนี้ก็ให้ทำการวางนะฮะ ตรง path ก็เปลี่ยนเป็น base ยู อาร์ แอล เหมือนกันนะฮะ
ในขณะนี้
หรือว่าท่านใดที่มีวิธีอื่นที่สามารถทำได้ก็ตามสะดวกเลยนะฮะ ก็เปลี่ยนเป็น base ยู อาร์ แอล ทั้งหมดนะฮะ
ว่าไง มาดีมั้ย
แล้วก็กลับมาที่ index เหมือนเดิม ส่วนนี้ก็ส่วนของ section footer footer site footer อ่า ส่วนนี้ก็ให้ทำการ copy มานะฮะ แล้วก็มาที่ไฟล์ footer ของเรา ก็ให้วางเลยนะฮะ
โอจีคือเมียของเรา ไงดูสิ ที่รัก เป็นอะไรหรือเปล่า
ที่รักฉันไม่อยากบอกเลยแต่เจบีโดนจับให้ตายเถอะ
แล้วก็ให้ copy สองส่วนนี้มานะฮะ
จะต้องทำยังไง
Site mobile menu แล้วก็ site nav
จะกลับไป
แล้วก็มาที่
โอเคผมจะจัดการเอง
เมนูนะฮะ
รอผมก็พอแล้ว
แต่ก็ดู main คืออะไรจำไม่ได้ main คือ navbar เหรอ
พันห้าร้อยกิโล
footer เมนูนี่มาที่เมนูก่อนนะฮะ
เราไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ มัน ที่หลบภัยบนแพ มัน มาก ได้เหรอ ได้ฉันจะฉันจะกลับบ้านตอนนี้ฉันจะไป แล้วจากนั้นเราค่อยคิด ฉันจะคิด
จากนั้นก็ให้ทำการกด refresh ดูนะฮะ
เอามันให้เรียบร้อยซะ
ส่วนด้านในก็ยังเป็นของ ธีมของเว็บไซต์สองนะฮะ แต่เราจะมาเปลี่ยนไส้ในให้เป็นของธีมเว็บไซต์สาม ก็เข้ามาที่หน้า index เหมือนเดิมนะฮะ Copy ส่วนนี้มาเลยฮะ จนมาถึง ก่อนถึง footer นะฮะ แล้วก็ให้เข้ามาที่โมดูล Welcome แล้วก็ View แล้วก็ Home นะฮะ จากนั้นก็ให้ทำการวางไป
ไม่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 ได้นายต้องไม่คุยกับใครเรื่องอะไรทั้งนั้น ตอนนี้นายทำตามที่ทนายบอกแล้วก็แยกไปดีที่สุด ฉันจะจัดการ
เดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยน path ของ Image นะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง path Image เราใช้อะไรนะ
หยุดสักพักหนึ่งหยุดเลย
อ๋อ path Image เราจะใช้เป็น site ยู อาร์ แอล นะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ครอบครัวฉันมีปัญหา
เดี๋ยวลอง copy มานะฮะ
เราจัดการเอง คนที่มาสหรัฐเพื่อคน
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่เรามาดูหน้าเว็บกันนะฮะ อือหือตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ส่วนนี้คือเราเปลี่ยนให้เฉพาะ อ่าทำให้ดูเฉพาะหน้า index หน้าแรกนะฮะ
อ๋อใช่ มันจะส่งพวกฮันดรากลับมา
ทำไมรูปไม่มาหา
ได้ เขาไม่ยอมสู้
ก็ ใส่ path
นี่แหละสถานการณ์จริงๆ รู้ไหมต่อให้ปืนอยู่โคลัมเบียก็ไม่ช่วยอะไรดีไหมเบน
ก็มาที่ โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมานะฮะ เดี๋ยวเช็คกันหน่อย มีอะไรที่ต่างบ้าง รูปภาพ
ยังไงต่อ
ก็มาดูนะฮะ
ไว้จะโทรหา
มีเมนูสไลด์ อ่า ตอนนี้น่าจะครบแล้วนะฮะ ส่วนในไอคอน
สองเซลล์ใหญ่
ไอคอนไม่มานะฮะ
กับล้าง flash sale ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีของสิ้นปีส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ สิบสองถึงสิบสี่ธันวาคมนี้ ใจใจไปช็อปเลย
Image Asset
อยากผิวดู bright ต้องวิตามินซีเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่มีเหนียวไม่เหนียวผิวดูใสก่อนเด้งต้อง ซี เอ็น อี อยากมีผิวดูใสต้อง ซี เอ็น เอ สูตรใหม่ผิวของจริงในเจ็ดวัน อยากผมสวยต้องไปให้สุด แต่การจัดแต่งทรงผมกลับทำให้ผมแห้งเสีย แพนทีนผสานสูตรรวมวิตามินและ rice oil essence ของญี่ปุ่น ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ทรงผมแข็งแรง ผมพร้อมก็พร้อมไปต่อ รังสรรค์ทุกช่วงเวลาของคุณ ด้วยวาพาน่าโฮโลโคมาใหม่ ให้ปรุงรสอร่อยได้กับสามชั้นโคม่าที่นุ่มละมุน สัมผัสความหอมอร่อยใหม่วาพาน่าโฮโลโคม่า
ไอคอนยังไม่แสดงนะฮะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเพราะอะไร
หนังและซีรีส์เกาหลีสุดฟิน หืมอินสุดๆ หนังและซีรีส์ฝรั่งสุดมัน ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดัง ครบทุกเรื่อง
Refresh อีกรอบนะฮะ
เราเลือกดีน่างาดำนมถั่วเหลืองบวกงาดำดีน่ามี
อ่า ไอคอนมาเรียบร้อยเมื่อกี้ ตรงผารูปใส่ผิดไปนะฮะ
ดีน่า
หน้า Index ก็จะแสดงแบบนี้นะคะ ตามตัวอย่างธีมที่เราดาวน์โหลดมา ก็ ให้มากค่ะก็ หน้า dashboard ก็เป็นทำเป็น Master Template ส่วนที่เปลี่ยนแปลง ตามโมดูลของเราแต่ละเมนูก็ ส่วนของ ตัวแปร content นะฮะ ที่รับ หน้าวิวมาแสดง ในแต่ละเมนูให้มีความแตกต่างกันนะฮะ
เรื่องธุรกิจเราพร้อมดูแล
ส่วน header อ่า ส่วนนี้ไม่มีนะ แล้วก็ footer ก็ส่วนนี้ก็ไม่มีนะฮะ จริงๆมีแค่นี้ เรามาเช็คที่ body มีอะไรบ้าง body เหรอ
แชมพูที่ผสานสารสกัดธรรมชาติให้ผลจริงไหม ให้ความมั่นคง
ส่วนนี้ก็ไม่มีนะฮะ
ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Herbal Essence ช่วยบำรุงผมสวยอย่างอ่อนโยนพร้อมช่วยกู้
ก็ลอง refresh อีกรอบนะฮะ
สัมผัสพลังธรรมชาติกับ Herbal Essence วันนี้
การทำ Master Template สำหรับ ซี ไอ Framework เวอร์ชันสาม จะมีประมาณนี้นะฮะ การโหลดธีมก็ใช้แค่บรรทัดเดียวฮะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้